หนุ่มต้นอาร์ตลงภาพคู่แล้วล่ะค่ะ หลังเลิกกับสาวแต้วสำหรับหนุ่มต้นอาร์ตหลังจากที่เลิกรากับนางเอกสาวก็เดินหน้าทำงานแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งในตอนนี้หนุ่มต้นเองก็ยังคงโสดสนิทแถมเมื่อไม่กี่วันมานี้ยังตอบคำถามแฟนคลับที่เข้ามาถามอีกว่ามีแฟนใหม่แล้วหรือยัง หนุ่มต้นก็รีบตอบกลับอย่างน่ารักว่ายังครับยังไม่รีบทำเอาสาวๆนั้นกรี๊ดลั่นเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอยากจะเห็นต้นโสดไปนานๆส่วนทางด้านสาวแต้วนั้นก็อย่างที่ทราบกันละค่ะว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับไฮโซนายประไนย น้องชายแท้ๆของไฮโซพกประธานวง แถมล่าสุดนี้กับไฮโซนายยังมีการโพสต์เปิดตัวแบบเป็นทางการแล้วใน ไอ จี ค่ะ แต่ล่าสุดนี้ต้นก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อยเพราะมีการโพสต์ภาพคู่กับสาวสวยอย่างเซนเมจากา พร้อมกับแคปชั่น Happy I'm Sing with you พร้อมกับแท็กหาทางด้านของฝ่ายหญิงค่ะ ซึ่งทางด้านสาวเซนเองก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า Happy me thank you นะพี่ต้น งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันสนั่นเลยละค่ะว่าอยากให้จะเป็นแฟนกัน คนนี้ดูเรียบร้อยกว่าสาวแต้วเหมาะสมกันมากๆ เอาเป็นว่ายังไงคงต้องรอชมกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ